ขึ้นแต่เว็นเด้มื้อนี้พี่น้อง บ่พอดำพอดี บ่ได้ยากหยังก็เลยว่า เออ ลองไลฟ์สดกันนะ ค่ำมาก็สิยากเนาะ บ่ได้อยู่ ลองไลฟ์สดเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า ถ้ามีหมู่มีพวก อยู่เฮือนอยู่ซานล่ะพี่น้องมื้อนี้ ฝนบ่ตก แดดออก ยังคัก ไปไสนี่บ่
กินน้ำดีกว่า น้ำ
ไปอันกรีดยางมาแล้ว หยอดน้ำกรดแล้วกะพักผ่อน เป็นงอกๆแงกๆอยู่นี่ล่ะจ้า ไลฟ์แต่เว็นปานนี้มีหมู่ ไลฟ์จักหน่อย ถ้าน้องผู้กันมาแต่โรงเรียนสิไปตลาด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะ สวัสดีทั้ง 9 ล้านดวงตาค่ะ บ้าๆบอๆแล้วพี่น้อง เอ้า คือบ่แห้งวะ ผ้าไหม ผ้าบ่แห้ง กู้เมื่อคืนนี้มันฝนตกเนาะ ตากอีกก่อนเด้อ ตากให้มันแห้งก่อน ใช่ เปิดแห้งเด้อ คือสิไปอยู่ละห้วยพุ่นบุละวะ หลายมื้อแล้วบ่แดด หัวแต่แดดมื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ หลายมื้อแล้วบ่แดด หัวแต่แดดมื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทั้ง 20 ล้านดวงตานะจ๊ะ
ตั้งค่าบัญชีเพิ่นเสร็จอยู่ยายนะ
ไผ
AI บอกให้ตั้งค่าบัญชีให้แล้ววันที่ภายในวันที่ 27 มันเดือนหน้าจะได้เงิน
ติ
อืม
ใช่ โอ้ เฮ็ดบ่เซาติ ได้ได้ติ
อืม
เฮ็ดบ่เซาเลยได้ผ่านแต่ว่า ซุ่มมืดเงียบอยู่ เสื้อผ้ามันซุ่มตัวนี้นะ ถูก มันบ่แห้ง อุ้ย ไปตากแดดอีกก่อน
เก่งมากเลยแม่นาง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่แห้ง หยัง
ตรงนี้ลูกๆ ยอดเลยน้ำต้นน้ำ
ขอบคุณทั้ง22ล้านดวงตาด้วยจ้า ที่เขามาเยี่ยมมาชม
แต่เบิ่งมันเอาอีอุ๋งอิ๋งออกแล้วมันสิ
เอาไผสิ
อยากได้ไผล่ะไผสิดีนะ
<laughs> ก็จั่งซั้นล่ะ งัดง้างกันอยู่จั่งซั้นล่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ กินข้าวคือสิหุงข้าวเจ้าอยู่บ่มื้อนี้กินข้าว กินกะสิกินหยังตุ ฮะ ขอบคุณทั้งยี่เอา33ล้านดวงตา ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเยี่ยมมาชม ยายต้อย
คนพ่อสไลด์ดึงให้ตาย
เป็นหยัง
ถูก ระเบิดจิเพนนะ
แต่เถิง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายโอ๊ย หาล้างถ้วยล้างจานก่อนดอกเด้อ ทำงานไปด้วยค่ะ นี่แหละมาจังเอิ้นเด้อ ขอบคุณทั้ง48ล้านดวงตาจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ผู้ไปผู้มาเนาะ ผู้มาผู้ไป 45 ล้านดวงตาค่ะ สิล้างถ้วยล้างบ่วง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาชม เอ้า ขอบคุณมากมายค่ะ ทำงานบ้าน แต่ละแนวล้าง อันนี้มาล้างถ้วยล้างจาน อยู่หลังบ้านจ้ะ อยู่หลังบ้าน ล้างถ้วยล้างชาม ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาเยี่ยมมาชม เฮ็ดงานไปนำ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยายต้อยนี่ได้จ้ะ <laughs> ยายต้อยบ้านนอกจ้า สมซื่อแล้วเบิ่งสภาพรถพี่น้อง <coughs> เบิ่งสภาพรถ บ้านนอกอีหลีเด้ <laughs> บ้านนอกคอกตื้ออีหลีเด้ เห็นไหมพี่น้องโทรศัพท์ฮ้อน <laughs> ดับปึ๊บบัดหนึ่งโอ้ย โทรศัพท์กากๆขนาดเลย อากาศร้อนหลายดับปึ๊บบัดหนึ่ง ขอโทษขออภัย <laughs> หมู่กำลังเข้ามาหลายๆ โทรศัพท์ร้อน ขอโทษขออภัยหลายๆว่าหั่น หมู่กำลังเข้ามาโทรศัพท์ร้อนได้ถอดเคสออกมันร้อนแรง เมื่อกี้ โทรศัพท์ร้อนมันได้จนได้ถอดเคสออก ลืมข้าวลืมไลฟ์สด ถอดเคสออกซะก่อน มันร้อนแรง อากาศร้อนอีหลีอีหลอ อากาศร้อนแรงดับปึ๊บบัดนี้ <laughs> ล้างถ้วยล้างจานค่ำมาเนาะ มื้อนี้ว่า สิไปคลองถม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทั้ง26 ล้านดวงตา ขอบคุณผู้กดไลค์ให้3ไลค์ ขอบพระคุณมากมายค่ะ ไลฟ์มื้อใดก็ใจฟูใจฟูพี่น้องมีหมู่เข้ามาเบิ่งเข้ามาเล่นนำ แต่ว่า ก็บ่เป็นหยังผู้ผ่านไปผ่านมาเนาะ มื้อนี้อากาศร้อน แดดแดดแดดแจ่มซุมื้อบ่แดดเด้พี่น้องฝนตกดีดีฝนตกลิ้น ขอโทษขออภัยเด้อเมื่อกี้ โทรศัพท์ฮ้อน ได้ถอดเคส โทรศัพท์ฮ้อนหลายถอดเคสออก ฮ้อนแรง เครื่องมันฮ้อนดับเอาดับเอา สร้างเป็นบ่ เครื่องอัน ฮ้อนแล้วดับเอาดับเอาบัดนี้แหม เอ้ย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  ฮ้อนลง สามเที่ยแล้วดับสองเที่ยแล้วเครื่องดับ อากาศมันร้อน ไปถอดเคสออก ร้อนหลาย ให้เปิดพัดลมใส่เปิดพัดลมโชว์
เดี๋ยวเงิน
ฮะ
แม่ไปเอาเงินมา
ฮะ
เพิ่นสิมาแล้ว
7 นาทีหนึ่ง อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนไผ ไล่ยามใดดับยามนั้น อากาศร้อน ตาจักเป็นหยังเป็นยาง บ่หันหมู่พวมเข้ามา40กว่า ครับ เล่นมาแล้ว
วันนี้ปกติปกติกติดี วันนี้ไม่เป็นเรื่องอะไร
ไข่หนาวเด้เอารองเท้าไปถอดพุ่น
วันนี้หนูไม่ได้หนาว
ไปบ่เข้าไปเพิ่นลอยกระทงไปอยู่บ่คือบ่ไป
ไปเว้ย
บ่ไปก็อยู่เรือน
ไปไปไป แล้วต้องไป เราสิได้เป็นกีฬาสีเราก็ต้องโอนหรอก
หือ
ก็ต้องโอนไปหรอกตอนนั้นเราก็คิดซื่อๆ
โอนอิหยัง
โอนขี่ดาวดัง
ผู้เอามาให้แล้วบ่ครับนี่เงิน โอน เสื้อผ้า
ยังสัปดาห์หน้าก่อน นะ
ไปไปแล้วได้ไหม
อย่าเพิ่งไปสิแม่ ไปทำไมเรา ไปเร็วทำไมล่ะโอ้ เหลือ10เอ้ยเหลือ100 บาทเด้อ
เอาไปนำเด้อ
แม่ ตอนไหนมันสิเศร้า
อิหยัง
เออแต่ข้อเอ้ยบ่แม่นตอนใดตอนลาเกิดมันจังสิเศร้าแสบ
อันใด
เอาก็ อันตอนที่ลากลืนตรงข้อหันแม่ลากลืนเขาหันแม่มันก็กลืนแบบมันแสบ ตอนไหนมันเศร้า
เจ็บ เจ็บคอนั่นแหล้ว
ฮะ
โดนหลายมื้ออยู่แล้ว 2-3 มื้อพู้นล่ะ
สองสามมือนะ
ไปไปปิดเฮียน
อืม
อย่าเพิ่งฟีดพ่อ อย่าฟ้าวหลาย
มาออกมา
ยังบ่หอดเวลา
ขอเงินจักร้อยแหน่
กาการไป
เงินเบิดแล้วเจ้า
แม่เอาโทรศัพท์ออกมาอะไร
เงินเหมือนโรเบิร์ต
ร้อยหนึ่ง
แม่
ฮะ
เอาโทรศัพท์ออกมาไปโทรศัพท์หลัก
บ่แล้วไปเอาทำไม
โอเค
อืม
ที่รถไงนะ
อืม
แค่
สิไปถอนเงินมาไว้ให้ลุงเนตรมัน
เมื่อนี่อีหลาแฮปปี้ บ่มีไผกลั่นแกล้งหลาแต่มีคนย่านหลาอยู่ว่าหลาเป็นไข้ แต่หลาก็มาโรงเรียน
ขอบคุณเด้อจ้าขอลงไลฟ์แล้วสิไปตลาดนัด
แต่มันแกะออกจังใด พ่อ
มื้อนี้จักเป็นจั่งใดดอกหยุดๆจัดๆจั่งใดดอกขอโทษขออภัยเด้อ
ออกมา
ในความบ่สะดวก จักแนวใด
โอ้ยสิโทษนะ
มัดก็จะรู้สึกอย่างนั้นแหละ
ขอลงไลฟ์จ้า
กำลังซ้อมๆกันไป